นีแอนดี้กำลังจะพาไปบ้านเพื่อนคะ่ะเก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋ารีบเรียบร้อยนี่ยังไม่เสร็จโอ,อ้ยนี่ก็ยังไม่เสร็จโอ,โ,อโ,อโอเคค่ะพร้อมแล้วจะไปบ้านเพื่อนแอนดี้นะคะรอพ่อมารับอยู่ตอนนี้ยไ,ไปส่งที่สถานีรถไฟโอเคทุกอย่างพร้อมเสื้อแจ็คเก็ตพร้อมเผื่อนหนาวรองเท้าพร้อมคนพร้อมเ i g h oh you're being i didn't mean to hello dad again ไปส่งที่สถานีรถไฟนะคะเดินทางด้วยสาเดินทางด้วยรถไฟค่ะฟนบ้านของเพื่อนแอนดี้เพราะว่าแฟนยังไม่มีใบขับขี่แต่มีรถอยู่ที่บ้าน3คันแต่ไม่มีใบขับขี่เขาว่าเขาบอกว่าทํายากมากตอนนี้ก็ได้อ่าใบขับขีบ่แบบเหมือนคล้ายๆใบขับขี่สำรองมานะคะว่าคนที่ขับรถได้เท่านั้น ไปกับเขาเขาถึงจะขับได้ไม่งั้นมันผิดก,กฎหมายตอนนี้ก็ถึงสถาน,นีรถไฟแล้วนะคะ,ะกำลังจะไปขึ้นบาย Thank you Dad Thank you รถไฟมาถึงแล้วะคะ่ะ okay. โอเค This train is for Exeter St. David's. The next station is s w i t c h u r c h พอลงจากรถไฟมาแล้วนะคะก็ต้องมายืนรอแท็กซี่เพื่อที่จะต่อไปบ้านของเพื่อนแอนดี้นะคะอันนี้ก็เราก็ยืนอยู่ที่จุดยืนรอแท็กซี่นะคะดูมันจะเป็นวันน <Morning>. ี้ I'm goodHow do you sleep? y o u wellYeah, good, good. Andy's call help me a lot. <Aww. S 1> I don't have to hear Andy's noise. <laughs> e r Yes y very bad Maybe you have some a little bit um cracker or anything just one crackers I just n e e d a little bit energy to wake me up Food. Yeah yeah Very Smelt Let's nice. Hmm. g อ่าทุกคนขึ้นรถมาแล้วค่ะเราใช้แท็กซี่ไปที่สถานีรถไฟกัน Eddie, where are we no. going today? Um, Bracknell. <laughs> <laughs> where are we going? Um, where are we going? I don't know. I thought we'd just like to sit <laughs> here and watch the trains go by. We are going to Bristol. That's all. <laughs> okay. That's where we're going. Right. <laughs> ไปมาจากแอนดอเวอร์ uh, นะคะกำลังจะไปที่เบสโต์แต่ว่าต้องมาเปลี่ยนรถไฟที่สถานี What's the name of this station? This is, is s o u i s b r e k Say again. Soulsbreak. Soulsbreak. s o u l s b r e a s bury, yeah. s b r k Where's the name? ก่อนจะถึงเบสโต้นะคะ <c oughs> ก็เติมพลังงานนิดนึงอันนี้เรา กำลังรอรถไฟเที่ยวต่อไปนะคะก็มาเยอะเยอม anything I don't know the what is one อันนี้มันเป็นร้านกาแฟที่อยู่ตรงสถานีรถไฟนะคะมาดูกันว่าเขาขายอะไรบ้างที่นี่มีขายแพนจีนด้วยมีแพนจีนแล้วก็มีขนมปกเคี้ยวต่างๆสวัสดีค่ะ Andy, maybe this one. And yeah, and a lemon drizzle, please. And a lemon drizzle. ถึงแล้วเดี๋ยวเผื่อพาเข้าไปดูข้างในนะคะรอดย e a แค a n y o If you want, if you want. Yeah, it would be good <Yeah. S 1> อันนี้เป็นโบรดชื่อ Saint so Mary นะคะ This isn't the big one. This is a church. It's not a cathedral. The cathedral is probably about maybe about six times bigger than this. Okay ันนี้ก็จะเป็นบวถเล็กๆประจําเมืองของที่นี่นะคะของเมืองบริสตลบริสตลก็คือเป็นเป็นเหมือนเมืองเมืองหนึ่งคล้ายๆพวกอ่าริเวอร์ูลูลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Mm. Okay. And then take a candle how many two? Oh, you can put two if you want okay two. and okay. it's for if you want blessings if you want to light it for somebody who's passed, mm. or somebody who's here you want to pray for somebody you light like it and okay. Say a little prayer to yourself and then yep yeah. okay คนที่นี่เขาก็มีความเชื่อแบบเหมือนคล้ายๆบ้านเราเนาะ Jesus died the cross. อันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นลำโพงนะคะเวลาเขาเปิดเพลงแล้วมันก็จะออกมาตามรูเสียงเนี้ย เวลาคี่คนมาแต่งงานหรือว่ามาจัดงานที่ทโบสถ์นะคะนี่ก็จะเป็นห้องควบคุมเสียงของโบสถ์นี้นะเผื่อบางทีมีงานแล้วเขาก็จะมาจัดงานแต่งงานกันหรือว่างานอะไรก็ได้ก็จะมีมาให้บริการแบบนี้ค่ะเมืองบิสโตเนี่ยถ้าดูดีๆก็เหมือนสมุดสาครบ้านเรานะคะ,ะมีแม่น้ำที่เชื่อมต่อกับทะเลได้แต่ไม่มีชายหาดคะ่ะ Office to let, office to let, mean office to rent. Let, let. why do you use red? Let, red. because it's English, it's like to let, to rent it, let it go, like. Yeah. Another way of saying, rent. Mhm. Mm yeah? Would you like just stay here for one drink? Like a cider? Yeah, sure. Love me? Love you, yes. Mm -hmm. And the are in the old This is the market that I, will, what the, I want to take you to. Okay. So go to the Was that? Yeah. I think. Yeah? Yeah. yeah. อินดอมาร์เก็ตตอนนี้เรามาถึงตลาดที่เมืองวิสโตนะคะอันนี้เป็นตลาดในล่มแบบก็ก็คงจะคล้ายๆจตุจักรเนาะน,นี่โอ้อน,นี่เป็นอาหารซาวแอ,อฟริกา <Hello. S 1> <laughs> ที่วิสโตนะคะก็จะมีตลาดเอ่อเหมือนตลาดที่คล้ายบ้านเรานิดหน่อยแต่ว่า ก็มันก็จะสะอาดกว่าตลาดไอ้้านเราอยู่นะคะก็จะมีอาหารขายเยอะมากเลยคะ่ะที่เนี่ก็จะเปเป็นเหมือนตลาดอาหารชื่อว่าตลาดตัวนี้ชื่อว่า,านิโคลัสน,นะคะตลาดอือมันเป็นเหมือนแบบแบบอาหารนานาชาติค่ะที่เนี่ย มีทั้งอาหารไทยอาหารจากหลายประเทศเลยตรงเนี้ยน่นากินมากแล้วก็ไม่แพงด้วยคืออะไรฮัมม <much>? wow. oh, ัสว้าวโอ้ my god ลูกเกิด What is this food, Annie? Uh, Turkish. Do you want to go for a beer? This is like American snipe Oh, American style. Look good, anyway. Sorry. Do you wanna do this first? Well, different well, the like, yeah? What juice do you wanna have? Andy, is it English food? I don't know No, it's English What sort of style of food? Oh, Portugal Oh, Portugal, okay It's lovely mm hmm. What's that? Oh, lovely Beautiful uh, well, Rice, chicken, and siren ฟรุปนะคะพวกเราลงตัวที่ร้านอาหารเวียดนามนะวันนี้เราจะมากินอาหารเวียดนามกันกว่า Right. Because you get everything there, sure. but because it's a uh, tasting menu, so portion oh, okay. size. Uh, yeah. I, I tell it's you good. what. What is that? Yeah. Fifteen quid each. Should we just get two of these to share, and sort yeah. the just between yeah, all of us, and then we can just pick at it. Up. Yeah. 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 Uh, can we get two of those then? Please? Two of those, yeah. yeah. Um, uh, with the fur, if you have two oh. set. Yeah, maybe do one chicken, one yeah, beef. Yes. Yeah, yes, please. yes, please. Yes. Yeah, yeah, yeah. One chicken, one beef. No more beef, no more chicken. Yeah, yeah, yeah. There's yeah. two. Yeah. I, heard them I think just eat it as it comes out. Mm -hmm. Oh, I think lovely. they might That's got chicken. That's got beef. And you and Pum share that one, and Anna and I share this one. Mm. Um, mm. And this, does this go in here? I don't uh, know. verschiedene ร้านนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนที่แบบเขามีไอเดียในการขายเ,ออเขาเรียกว่าอะไรอะขายแบบสําหรับคนที่ชอบเผ็ดอะคะ่ะเขาผลิตออสินค้าทุกอย่างสําหรับคนที่ชอบกินเผ็ดนะคะเข้าไปดูกันเลยว่าในร้านเขามีอะไรบ้าง ก็เป็นไเอเดียนึงดีหนึ่งเลยนะที่ทำธุรกิจอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแคปหมูเหมือนบ้านเรานะคะม,มีแคปหมูแล้วก็มีถั่วถั่วที่ผสมกับพริก ล้วก็อันนี้เป็นมันฝรั่งใส่พริกนะคะแล้วก็จะมีซอสที่ทำมาจากอา่านขิงใช่แล้วก็มีทั้งช็อกโกแลตผสมพริกด้วยแล้วก็จะมีแบบพวกเป็นซอสพริกอะไรต่างๆะคะ่ะแต่ทุกอย่างที่นี่ก็คือเผ็ดหมดเลยสำหรับคนที่รักการกินเผ็ด น่าจะเหมาะกับแอนดี้เพราะว่าแอนดี้ชอบกินเผ็ดดีชอบไปสูดอยู่แอนดี้อืมอันนี้เป็นแยมพริกเพิ่งเคยเห็นนะนี่เพิ่งเห็น What do you get No, I don't have enough room. You need a bag. I want to try like c r e e p y pork. Is that okay? I have got that too, if you look. Yeah. That's traditional. This really reminds me of Thailand, this one. Yeah. Look like it. <laughs> มาสักไกลแล้วนะคะตอนนี้เหนื่อยแล้วตอนนี้มาถึงร้านที่ถ้ามาเที่ยวที่เมืองมิดเบชโตเนี่ยพลาดไม่ได้เลยก็คือเป็นร้านที่เขาทำเป็นแบบเหมือนฟรเซ่ <fotos. S 1> นค็อกเทลอะค่ะร้านที่รานนั่งเป็นแบบนี้ <benefits>. I mean, if it's your first time, I'd always recommend going for one of the frozen. We, we do uh, either a, a, a sorbet cocktail or gelato cocktail. For a day like today, I'd probably recommend all the bourg uh, If you like Negroni's, uh, the Hanky Panky would be the one for you. Um, oh, the name. <laughs> if, if you're into Tequila, like, uh, Fashion and Ice, uh, the Champagne Royales are kind of a loose take on a cornstar uh, martini because it's half the glasses of fruity sorbet yeah. and then the rest is sacco. <laughs> but you don't have to have a frozen because we've still got a huge menu with our short and non-classic cocktails or with their stirred and shaken classics but like i said if it's your first time it's yeah there's only two other parts yeah. i don't mm. I'll, I'll give you a moment to have ai no, am going for there. a hanky <laughs> i'm going for a hanky hanky oh, you know. do you know what hanky-panky means mm -hmm. having sex it? Yeah, it's it's yeah. not actually lying. that. Hanky panky is happening. Hanky panky. panky. It's happening. Yeah, yeah, it's like it's it. Normally when the husband and wife do it, I always have hanky panky. panky. Mm -hmm. It Oh, okay. But it's very, very, very old fashioned mm -hmm. word, hanky panky. panky so like what my mother and dad would say. It's like a kicky kicky no, no, no. No, You told me. You know, giggly giggly is like when you see a sexy woman and you're like, giggly. Oh. <laughs> oh. I just realized we're, we're right next to you. Panky? Panky? Say it. Panky Panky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 . Do you want I some do, Panky yeah. Panky? Yeah. Okay. <laughs> I'm you a spoon, you can try some Oh, Matt, what's that? Your one's way more delicate Thank than you. mine. Oh, that is I was going to say, it's I good. can't taste your one with mine. Oh, it's that's good. nice as well. My one is just, just pure mm. alcohol. So it's mine, you want to swap? No, no, no. That's bad. that's probably too strong for you. It is? Good? good. Mm, not bad. Let me show you what. <laughs> Oh, that's gorgeous. Not bad. Mm. Not bad. Mm. This is my first, like, I'm, I'm breaking virginity. อยอ๋อเขาบอกว่าสิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองนี้นะคะก็จะเป็นพวกงานศิลปะตามกำแพงแบบเนี้ยเนี่ยตัวอย่างแบบเนี้ยคนที่ชื่อบางสีนี่นะคะ เนี่ยรูปภาพเนี้ยตัวอย่างเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักหรือว่าไม่ค่อยมีใครเห็นหน้าเขาแล้วเขาจะออกมาแอบมาตอนกลางคืนนะคะแล้วก็มาหาเพ้นรูปตามกําแพงแล้วก็เลยทําให้เมืองนี้รู้สึกว่าเออมันมันน่าสนใจแล้วก็มันเป็นอะไรที่แปลกแกแต่เขาเองก็เป็นคนไม่ค่อยเปิดเปิดเผยตัวเองเท่าไหร่อะคะ่ะ ท,ที่พักอีกบาร์หนึ่งบาร์นี้อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะคะที่ทางรถไฟ ค่ะ ah, ตอนนี้วันนี้ไปเกือบทุกร้านเลยน่าจะร้านร้านที่ห้าแล้วมั้งวันนี้เดี๋ยวนะคะมาดูกันว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันดีอันนี้เป็นอาหารมื้อเย็นนะคะที่ริสโตรอ๋อ thank you oh look at that I'm not even stopping alright guys I'm sorry mm hmm. babe I'm sorry <Yeah. S 2> yeah.